ไวรัลนักเรียนวาดรูปสุดสาครใจเกเรส่งประกวดต้อนรับวันสุนทรภู่ เรียกได้ว่ากลายเป็นอีกหนึ่งไวรัลที่ทำเอาชาวเน็ตแชร์กันไปต่างองอนานา โดยในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิป ซึ่งเป็นคุณครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่งได้โพสต์วิดีโอโชว์ผลงานของนักเรียนชั้นม สอง
TikTok Kaotanakarn. TikTok Kaotanakarn.
ได้เข้าร่วมมนกิจกรรมประกวดวาดรูประบายสีวันสุนทรภู่ ซึ่งหลายคนได้โฟกัสผลงานกับตัวละครสุดสาครที่ถูกออกแบบใหม่ พร้อมกับระบุว่าสุดสาครใจเกเร ซึ่งเป็นท่าทางการล้อเลียนมีมอดัง และผลงานชิ้นนี้สามารถคว้ารางวัลที่หนึ่งมาครอบครอง นอกจากนี้ก็ยังได้แชร์ผลงานของนักเรียนคนเดิม เป็นการแต่งคำขวัญ และในคำขวัญก็ได้มีการวาดภาพมิมดังเข้าไปอีกด้วยเรียกได้ว่าผลงานดังกล่าวถูกใจคนดูเป็นจำนวนมาก